อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผม Ustaz din kacang นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง คุณค่าความประเสริฐของ การเรียนอัลกุรอาน ท่านคอลิฟะห์ อุสมานบินอัฟฟานได้รายงานหะดีษบทนี้นะครับ สำนวน มีว่า อันอุสมาน บินอัฟฟานรอฎิยัลลอฮุอันฮุ عن النبي صلى الله عليه وسلم قال خيركم من تعلم القرآن وعلمه رواه البخاري صحيح ความว่า خيركم ผู้ที่ประเสริฐยิ่งผู้ที่ดียิ่ง ในหมู่พวก ท่านคือ มันตะอัลลัมัลกุรอาน คือผู้ที่ เรียน ศึกษาอัลกุรอาน หากว่าเราอยากเป็นหนึ่ง ในกลุ่มที่นบีรับรองว่าเป็นผู้ที่ประเสริฐเป็นผู้ที่ดีที่สุดที่ดียิ่ง เราก็ ไปเรียนอัลกุรอานหากว่าเรา ยังอ่านไม่เป็น และท่านนบีได้กล่าวต่อว่า วะอัลละมะฮูและ ผู้ที่สอนอัลกุรอาน หากว่าเรา อ่านอัลกุรอานเป็นแล้ว รู้จักฮุกมตัจวีดต่างๆและมุขรัจต่างๆเราก็ ไปทำหน้าที่สอนอัลกุรอานต่อไป เพื่อที่เราจะ เข้าในกลุ่ม ของผู้ที่นบีรับรองว่า ประเสริฐที่สุด ดีที่สุด นะครับ หะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามอัลบุคอรีโซฮีฮ์ และหากพี่น้องท่านใดที่ ยังอ่านอัลกุรอานไม่เป็นและ อยากเรียนอัลกุรอานแต่ไม่รู้จะเรียนที่ไหน ไม่มีใครจะสอน ก็สามารถติดต่อ อุสตาซได้นะครับอุสตาซ จะไปสอนถึงบ้านเลยนะครับ โทรเบอร์อุสตาซเลยนะครับ 088-2703157 อุสตาซคิดแค่ค่าน้ำมันนะครับ100 บาทต่อชั่วโมงนะครับ อุสตาซรับเฉพาะในพื้นที่จังหวัดปัตตานีเองนะครับ พื้นที่ห่างไกลเดี๋ยวไม่พอกับค่าน้ำมันนะครับ และหากพี่น้องท่านใดคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับอุสตาซด้วยนะครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์